สวัสดีครับ กลับมากับเกม SpeedDrifter ครับ ผมก็ได้รถคันใหม่มาครับ เป็นรถชื่อ รถเป็นรถสาย A นะครับ ชื่อ Emperor ครับผม Emperor เดี๋ยวเรามาแนะนำรถกันนิดนึงครับผม เครื่องยนต์แบบ Combustion Deuterium ครับผม ก็คือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ว่าการเผาไหม้ Deuterium ก็คือเป็นธาตุไฮโดรเจนครับ เป็นธาตุไฮโดรเจนชนิดหนักด้วยครับผม ก็คือว่าที่ว่าไม่มีคนกล้านำมาใช้นะครับ แต่ว่ามีดีไซเนอร์ของ Emperor ครับได้หยิบมาใช้กับรถคันนี้นั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของรถคันนี้ครับ เป็นสังเขปพอสังเขปก็คือเขาตัวเกมได้แจ้งไว้แบบนั้นนะผม เดี๋ยวเรามาดู รถเนี่ยครับรีวิวรถว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับรถก็สวยงาม ตามสไตล์ของ SpeedDrifter ครับรถทุกคันนี่สวย ผมว่าสวยหมดทุกคันเลยนะครับผม ก็มีดีมีสวยกันล้อมงล้อแม็กเต็มเทอร์โบมาจัดเต็มกันครับผม เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับว่าจะ เปลี่ยนรถใหม่แล้วก็ไปได้ติด top three หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นึงครับ ขอเข้าเกม มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันสนาม Moonvile ครับผม Moonvile ก็สนามนี้ว่าจะเข้า win win ไหมครับว่าจะ เข้าที่อันดับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูครับ ก็มีครับมีรถEmperor ก็มีอยู่ 2 คันรวมทั้งผมด้วยนะครับผม ก็เป็น 2 คันสีแดงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่า จะเข้าวินไหมก็มีคันอื่นก็เป็นรถสาย A กันทั้งหมดครับผม รถสาย A กันหมดทั้งหมดเลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับ 3 2 1 สตาร์ทแล้วครับ ไปครับผม ก็ขับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็บี้กันอยู่ครับ บี้กันอยู่ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2 ครับ ก็ยังอยู่ในเส้นทางอยู่ครับผมที่ 2 ครับ ก็สนามดูจากแผนที่ก็ยังสูสีครับ ยังตามที่ 1 อยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2 แล้วครับ ก็ตามที่ 1 อยู่ครับ ที่ 1 ก็จะเป็นรถ A ครับผม เป็นรถที่ว่าผมได้รีวิวไว้ครั้งรอบก่อนครับผม คลิปก่อนหน้านี้ ตอนนี้ผมได้มารถคันใหม่ก็เลยนำมาเสนอก่อนครับ เป็นรถ Emperor ครับ รถสาย A ด้วยกันเหมือนกัน ก็ตามไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังตามอยู่ครับตามที่ 1 อยู่ เนี่ยครับกำลังตามอยู่ครับ แล้วก็ อยู่เป็นที่ 2 ครับ ตกเป็นที่ 2 อยู่ แล้วก็ ที่ 3 ก็ หายไปเลยครับผม ที่ 3 หายไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าที่ 3 จะไปไหนนะครับ แต่ว่าผมตอนนี้ เราโฟกัสคู่ที่ 1 ที่ 2 กันอยู่ครับผม ตอนนี้ผมก็ นำแล้วครับ ขึ้นมาอันดับ 1 แล้ว แล้วก็นำอยู่ครับตอนนี้ที่ 2 ก็ตามบี้มาอยู่ครับบี้ก้นมาอยู่ครับ เห็นชื่ออยู่แวบๆ ไปแล้วครับ เข้ามารอบ 2 แล้วครับ ไปรอบ 2 แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังนำอยู่ครับ อ้าว โดนฉีกไปแล้ว มี แหมครับยังตามอยู่ครับตอนนี้ก็จะตกไปที่2แล้วครับ ไม่เป็นไรครับก็ยังอยู่ในวงโคจรอยู่ ก็ยังตามกันอยู่ครับน่าจะเห็นชื่ออยู่เนี่ยครับ ต้องบี้คืนครับขอเอาคืนจะได้ไหม ไปครับตามไปปืด ไปครับแสงไปแล้วครับตอนนี้ ก็ขอนำยาวๆแล้วกันครับตอนนี้ พอประมาณดูจากแผนที่ก็ประมาณ1โค้งครับ น่าจะเป็น1โค้งได้ครับ ไปครับ ตอนนี้ก็อยู่อันดับ1นะครับนำอยู่ก็ นำห่างๆเลยครับผม ทิ้งห่างๆครับสนามนี้ขอ ลากยาวๆครับ ไม่มี ตอนนี้ก็ขอทิ้งยาวๆครับผม ที่2ก็อยู่ประมาณ1โค้ง ไม่น่าจะไม่มีอะไรพลาดก็น่าจะจบด้วยอันดับ1เนี่ยครับผมมั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าทิ้งกันเกือบประมาณ1โค้งไม่น่าจะทันแล้วครับเนี่ยครับข้างหน้า finish เรียบร้อยครับผม ก็จบอันดับ1ไปครับ2นาที21ครับผมกับรถ คันใหม่สาย A ครับ Emperor ครับไม่ใช่ Emporium นะครับ Emperor ครับ ถ้าพูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะครับผม ก็เป็นรถสาย A Emperor ได้มาครับกับอีเวนต์ครับผม เนี่ยครับ ยืนโพเดียมกันไปครับผม ด้วยอันดับ1 win win กันไปครับ เนี่ยครับคะแนน rank ก็ปรับขึ้นมา1อันดับด้วยครับผม ก็สุดยอดเลยครับผมก็สนามนี้ปรับขึ้นมา1อันดับ เป็น rank ที่4ครับ rank 4ของสนามนี้นะครับผม Moonvile นะครับ ก็คะแนนสนามก็บวก38เนี่ยครับ แล้วก็คะแนน rank ก็206เหรียญก็ได้24ครับผม ECU ก็ไม่ได้แล้วครับ ECU ผมเต็มแล้ว แล้วก็เนี่ยครับอันดับ1ก็ drift ไป29ครับ2ที่21 drift ไป29สูงสุดครับผม แล้วก็อันดับ2ก็ drift ไป25ครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ